ด่วนอาเซียนตะลึงไทยโชว์ฟอร์มโหดแรงไม่หยุด ตบหนุ่มไทย อัดฟิลิปปินส์เละ ตบคว่ำสามเซตรวด โดยการแข่งขันในวันนี้ของการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรกที่กรุงจาการ์ตา ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กรกฎาคม นัดที่สองวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย สีน้ำเงิน พบฟิลิปปินส์ สีขาว เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ผลปรากฏว่าทีมชาติไทย อันดับที่ ห้าสิบแปด ของโลก ภายใต้การนำทีมของโค้ชปาร์ค หรือปาร์คกีวอน กุนซือชาวเกาหลีใต้ เป็นฝ่ายทำได้ดีกว่า สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์อันดับที่ ห้าสิบเก้า ของโลก ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ เก็บเพิ่มเป็น หก คะแนนเต็ม แซงอินโดนีเซียขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวโดยเซตแรกไทยที่รุกเสิร์ฟเก็บแต้มนำ สิบต่อแปด คะแนน แต่ไทยติดบล็อก ทำให้ฟิลิปปินส์เปลี่ยนเสิร์ฟมาได้ ไล่มา สิบต่อสิบเอ็ด แต่ไทยยังเก็บแต้มรักษาระยะห่างไว้ สอง คะแนน ในขณะที่ฟิลิปปินส์ที่แก้บอลไล่มาตีเสมอ สิบสองต่อสิบสอง คะแนน ก่อนที่นภาเดชจะตีอัดบล็อกให้ไทย ขึ้นนำอีกครั้ง สิบสามต่อสิบสอง คะแนน แต่ไทยกลับตีเสียเอง จ่ายแต้มให้ฟิลิปปินส์ไล่มาตีเสมออีกครั้งที่ สิบสี่ต่อสิบสี่จากนั้นเกมทั้งสองทีมกลับมาเล่นได้สูสีไล่บี้กันแต้มต่อแต้ม จนแต้มกลับมาเสมอกันที่ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด คะแนน ไทยเปลี่ยนเสิร์ฟกลับมาและเล่นได้ละเอียดมากขึ้นโดยเฉพาะเกมรุกทำแต้มขึ้นนำ ยี่สิบต่อสิบแปด คะแนน ฟิลิปปินส์ขอเวลานอกเพื่อเบรกเกมให้ลูกทีม จากนั้นฟิลิปปินส์แก้เกมด้วยการขึ้นบล็อกเกมรุกของไทย เก็บสองแต้มรวดตีเสมอ ยี่สิบต่อยี่สิบ คะแนน เป็นไทยที่ต้องขอเวลานอกเพื่อแก้เกม เมื่อกลับเข้ามาไทย ได้เปลี่ยนเสิร์ฟด้วยนภาเดช เสิร์ฟเอสสองติดขยับ นำ ยี่สิบสามต่อยี่สิบ คะแนน และเป็นไทยที่ได้เซตพอยต์นำ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบเอ็ด คะแนน และปิดเซตเอาชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนน นำไป หนึ่งต่อศูนย์ เซต ต่อมาเซตที่สองไทยเปิดเกมเสิร์ฟ จี้บอลแรกฟิลิปปินส์ เก็บแต้มนำไป สองต่อศูนย์ คะแนน แต่ฟิลิปปินส์แก้บอล ทำแต้มขึ้นมาตีเสมอ สามต่อสาม คะแนน และเป็นฟิลิปปินส์ที่เก็บแต้มได้อย่างต่อเนื่อง นำไทยไป ห้าต่อสาม คะแนน แต่ไทยตีเปลี่ยนเสิร์ฟโดยธนทัศน์ ทำแต้มไล่ สี่ต่อห้า คะแนน ได้เสิร์ฟต่อแต่เป็นลูกออก ฟิลิปปินส์นำไทยไปต่อสองแต้ม แต่ไทยแก้เกม จนทำแต้มไล่มาตีเสมอได้ สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด คะแนน เกมในเซตนี้ สองทีมเล่นได้อย่างสูสีไล่บี้ทำแต้มตีเสมอ สิบเจ็ดต่อสิบเจ็ด คะแนน จนคะแนนมาเสมอกันที่ สิบเก้าต่อสิบเก้า เกมรุกของไทยเล่นได้แน่นอนมากขึ้น เก็บสองแต้ม ขยับนำ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า คะแนน และเกมยังเป็นของไทย เมื่อขึ้นบล็อก เกมรุกของฟิลิปปินส์ขึ้นนำ ยี่สิบสองต่อสิบเก้า คะแนน และเป็นไทยที่สามารถเก็บแต้มปิดเซตเอาชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนน ไทยนำ สองต่อศูนย์ เซต ต่อมาเซตที่สามเปิดเกมมาอย่างสูสีกันตั้งแต่ต้นเซต ก่อนที่ไทยจะรุกทำแต้มนำ เจ็ดต่อห้า คะแนน เกมเพียงเป็นของไทย สามารถรุกเสิร์ฟเก็บแต้มนำ สิบสามต่อสิบ คะแนน เกมก็ยังเป็นของไทยที่เล่นได้อย่างแน่นอน ทั้งเกมรุกและเกมรับ ขยับแต้มนำไป ยี่สิบต่อสิบห้า คะแนน ฟิลิปปินส์ต้องขอเวลานอกเพื่อแก้เกมและเป็นไทยที่ได้แต้มแมตช์พอยต์ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบ คะแนน พร้อมเสิร์ฟปิดแมตช์เอาชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ คะแนน สรุปไทยสามารถเอาชนะฟิลิปปินส์ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต โดยโปรแกรมต่อไปของวอลเลย์บอลชายไทยมีคิวลงสนามพบกับอินโดนีเซียในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ตามเวลาประเทศไทย สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า ผู้นำที่ดีมักจะมองเห็นความสามารถของคนในทีมและนำปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มีชุดนี้แหละครับ กับทีมงานนี้ที่ทำให้ผมอยากชมทุกนัดที่มีการแข่งขันเพราะมีลุ้นทุกรายการเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้โค้ชดีก็ดีอย่างนี้แหละครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไทยหน้าบล็อกดีทุกแผงท่าตีไม่ปักไม่ฝังจริงๆ บอลรับไทยเก็บได้หมด พัฒนากันเร็วมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เก่งมากค่ะ เชียร์ไป หัวใจเต้นแรงไปด้วย น้องเก่งมากเสิร์ฟดีบล็อกแน่นตบฝังเยี่ยมค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เล่นดีมากครับ ลูกยากๆหน้าเน็ตช่วยกันเก็บดีมากแทบไม่พลาดเลย ทีมเรามันปัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ฟอร์มการเล่นดีขึ้นมากเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ตั้งแต่มีโค้ชต่างชาติมาคุมทีมคือทุกคนเล่นกันดีสุดๆ และก็เก่งมากๆ ตามทุกเกมที่เล่นสนุกมากๆค่ะ เล่นดีกับทุกคนเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ทุกคนทำดีขอชมเชยโค้ชท่านนี้นะครับ มาพลิกฟื้นวอลเลย์บอลไทย กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง วอลเลย์บอลทีมชาติหญิงถ้าได้โค้ชฝีมือดีเช่นโค้ชท่านนี้รับรอง สู้ชาติตะวันตกได้แน่ๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ผมขอยกเครดิตให้กับโค้ชเลยนะครับ เพราะนักกีฬาสุดยอดอยู่แล้วสู้ๆต่อไปนะครับ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ เงียนวงแตกรับไม่ได้แพ้ไทย แฟนวอลเลย์บอล Vietnam ร้องเปลี่ยนโค้ชหลังแพ้ไทยในศึกซีวีลีก สองพันยี่สิบ สาม ควันหลงของการแข่งขันวอลเลย์บอลชาย ซี วี ลีก สองพันยี่สิบสาม ในสัปดาห์แรกที่กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย นัดแรกวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทย เอาชนะ Vietnam ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบแปดต่อยี่สิบหก และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด เก็บ สาม คะแนนเต็ม ชัยชนะดังกล่าวทำให้ทีมชาติไทย ย้ำแค้นทีมชาติ Vietnam ได้สำเร็จ หลังทั้งสองทีมเพิ่งพบกันมาในศึก เอ วี ซี Challenge Cup สองพันยี่สิบสาม ในรอบรองชนะเลิศ ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายที่ทำคะแนนได้ดีกว่า สามารถเอาชนะไปได้ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบสองต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบสาม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อสิบห้า หลังจบเกม มีแฟนวอลเลย์บอล Vietnam ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก บางคนถึงกับขนาดเรียกร้องให้เปลี่ยนโค้ช เนื่องจากรับไม่ได้ที่การเจอกันรอบนี้ Vietnam ไม่สามารถเอาชนะไทยได้เลยแม้แต่เซตเดียว และนี่คือความคิดเห็นของแฟนๆ Vietnam บางส่วน คอมเมนต์แรกบอกว่า ถ้าให้โค้ชคนนี้ทำทีมอย่าว่าแต่แพ้ไทยเลย แม้แต่กับลาวก็ไม่ชนะหรอก โค้ชอ่อนเกินไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่เปลี่ยนโค้ชก็ยิ่งจะเสียเวลา เขาเป็นโค้ชที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมานำก่อน สี่ถึงห้า คะแนนก็ยังแพ้ สถานการณ์ยิ่งแย่ลง หลังจบเซตแรก นักกีฬาเสียความมั่นใจ แต่โค้ชไม่คิดแม้แต่จะแก้เรื่องนี้ ไม่เคยวิจารณ์โค้ชแบบนี้มาก่อนเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิ่งเล่นยิ่งแย่ลง ขอให้เปลี่ยนโค้ชเถอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่เปลี่ยนโค้ชเล่นนอกประเทศก็โดนเขาจับทางได้หมดแหละ โค้ชคนนี้ทำทีม Vietnam เสียความมั่นใจมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โค้ชห่วยๆ ไม่มีคุณภาพพอที่จะคุมทีมได้ ขณะที่ชาวไทยต่างได้เข้ามาคอมเมนต์กันว่า ดีใจที่เห็นการเปลี่ยนแปลงของวอลเลย์บอลชายไทยเป็นกำลังใจให้นะคะ เก่งมากๆค่ะหนุ่มๆ หมายเลขยี่สิบสอง ขึ้นตบหัวเสาได้เลิศมากจะหญิง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก็เล่นดีอยู่นะคะแนนสูสี อยู่ที่ใครจะช่วงชิงจังหวะในคะแนนสำคัญมาได้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้ามันชนะนะ คงจะบอกว่าชนะแชมป์เอเชีย คุยสามเดือนก็ไม่จบหรอก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สงสารนักกีฬาบ้านเขาเลย กองเชียร์ไม่ support ไม่พอ พอรู้ว่าแพ้ก็เดินออกจากสนามเลย ไม่แปลกใจที่นักกีฬาบ้านเขาดูกดดันทุกๆครั้งที่แข่ง แม้กระทั่งแข่งในบ้านตัวเอง ยิ่งกดดันหนักมาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอาโค้ชเขมรสิ ชนะไทยมาก่อนนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะ ว่าโค้ชชาวเกาหลีของไทย ช่วยให้ทีมไทยดีขึ้นจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าพอแพ้ติดๆกันก็ผ่าน โกรธโค้ชซะแล้วใจเย็นๆหน่อยสิเงียน หรือมันเสียหน้าจนแทบจะแทรกแผ่นดินหนีอะไรอย่างนี้จ้ะเงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเหลือแค้นอีกหนึ่งคน คือกัมพูชา น่าจะนัดล้างตาอีกสักครั้งนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงเวลาวอลเลย์บอลชายไทยโดดเด่นขึ้นมาแล้ว สู้ๆกันต่อไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใกล้เคียงกันมากอยู่นะ อยู่ที่จังหวะและโชคด้วย ไทย Vietnam แต่อินโดจะเหนือกว่าสองขุม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยอมรับสภาพซะ อย่าหลงยุคเว้ย คนเรามาพัฒนากันได้ ผู้เล่นบวกโค้ชเข้าใจและรู้ใจกันมันก็มีชัย ไปเกินครึ่งแล้วนะจ๊ะ อย่ายึดติดกับภาพเก่าๆไปเลย มีแพ้ก็ต้องมีชนะกันได้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า นั่นสิ ควรเปลี่ยนโค้ช Vietnam ใช้โค้ชลาวดีกว่านะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่รู้เป็นอะไรนะ ประเทศรอบๆนี้มันจะมีอยู่สองประเทศ ที่มักจะหวังเอาชนะไทยให้ได้ทุกอย่างเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สูสีแหละ แต่ไทยเด็ดขาดกว่านิ่งกว่ามากๆจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ความสามารถของผู้เล่นให้ เจ็ดสิบ โค้ชให้ สามสิบ ในสนามผู้เล่นต้องแก้สถานการณ์เอง โค้ชแค่วางแผนนะจ๊ะเงียน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คุณก็เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนผู้เล่นเปลี่ยนคนเชียร์สุดท้ายคือเปลี่ยนสันดานนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เปลี่ยนโค้ชก็เท่านั้นแหละ อยากเจริญนักกีฬาต้องเปลี่ยนประเทศไปเลยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ใช่ผลงานไม่ดีต้องเปลี่ยนโค้ชไม่ต้องแก้ตัวว่าเป็นประสบการณ์จะนำไปพัฒนา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าที่จริง Vietnam ก็เล่นได้สูสีกับไทยอยู่เหมือนกันนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่าลืมเปลี่ยนโค้ชทีมหญิงด้วยนะจ๊ะ เพราะแพ้ไทยตลอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ามันคือกีฬา แต่แฟนคลับด่ายับหลังแพ้ เล่นแพ้ก็ใจเสียพอแล้ว มาโดนแฟนคลับด่าให้เสียใจอีก กำลังใจนักกีฬาอยู่ตรงไหนเนี่ย น่าสงสารเหงียนจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูแล้วผู้เล่นอ่อนหัดมากกว่าอย่าโทษโค้ชเลยนะจ๊ะ คุณเล่นไม่ดีกันเอง หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ